มาอีกแล้วพี่น้อง นอยลาว แนวทางนอยลาววันนี้นะครับ วันที่ 20 20 แล้วเด้อพี่น้องเอ้ย 20 มกราแล้ว ชุดเด่นชุดรองตัดมาให้แล้วพี่น้องมื้อนี้ เน้นๆ เนื้อๆ มื้อนี้ ตัดไปครับ เหมือนเดิม บ้านก็ อันนี้วันที่ 19 นะครับ 29 ก็เข้านะครับ พิเศษก็ 31 ก็ปิดก็ 06 ชุดเด่นชุดรอง เข้าทุกรอบนะครับ เมื่อวานเข้าทุกรอบ พ่อกิจก็เข้าบนล่าง 60 27 พิเศษก็ 31 ปกติก็ 29 VIP ก็ 16 16 กับ 84 นะครับ VIP เมื่อวานเข้า จัดเมื่อวานนี้ ผ่านทุกรอบ นี่รายการเมื่อวาน เข้าสองรอบนะครับ ชุดเน้น 86 กับ 84 เมื่อวานนี้ ชุดใหญ่ก็เข้า เข้าทุกรอบ เนี่ย ตัวเด่นก็เข้า วันนี้จัดมาให้ ชุดเด่นชุดรองนะครับ ตัดมาให้เรียบร้อย ตัวเน้นนะครับ อันนี้ตัวรองไว้สำรอง คลิปนี้ก็ให้ชมแค่นี้นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดี ตอนเย็นเจอเอาลาวอีกพี่น้อง จัดลาวหนักๆ คลิปนี้ชมแค่นี้นะครับ โชคดีครับ เมื่อวานก็จัดหนักไปแล้ว วันนี้จัดอีกพี่น้อง